ทำอะไรกันนะคะ โอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ คนนี้นี่ใครคุ้นๆลูกเจ้าของค่ายหรือเปล่า ลูกเจ้าของ
ไม่กลัวมันแข็งไป
นี่ นี่ วันนี้เราครบเซตค่ะ
จะมาสาดลง
ว้าว ว้าว
เราต้องทำความสะอาดเตาก่อน
ว้าว แกไม่ได้อยู่บ้านนี้ไม่ใช่หรอฮึ พอเขาทำอาหารกันนางก็วิ่ง ลัดนามาเลยจ้า
โดนอะไรไม่รู้อ่ะ
โบนั่นอะไรอ่ะ
เสือ
อย่าหาย
เพื่อนกันเสือเจอเสือ
เออ วิวิหันหน้ามาทางนี้เลยรู้เข้าใจแล้ว
ไวฟี่ ไวฟี่แบบ โอ้ย ไวฟี่ไวฟี่แบบคนเปิดเผยอ่ะ เออนั่งงี้ เออ ยัวยัวบทบอก เออ อยู่กาญจนบุรีจ้า
การนะจ๊ะ
ถึงสนามบินแล้ว จอดรถแล้ว ลืมอะไร
ผมลืมชุด
กลับบ้านไปเอาอีก ตกแวะเครื่องอ่ะ
แปรงดี แปรงทุกวัน แปรงเช้า แปรงเย็นหลังอาหาร อินแพคใช้ดีบอกต่อ นี่ครับ
มาเรามาร้องเพลงกันต่อเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะ ร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องมิกมากเลยนะ ดีใจด้วยน้อง
คืออะไรอ่ะหันมาดิ
คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรพี่น้ำ
ไม่เข้าใจอ่ะคืออะไรอ่ะโอ๊ยตายแล้ว
ส่วนเกินก็ได้ โอเคค่ะอย่างนี้
เย้
เบอร์หนึ่งนะคะหนึ่งนะคะ
แน่ว่าเป็นหรือเปล่า เพราะว่าอันกินบ่าย 2แล้วอาการมี5 ทุ่มเนี่ย
ปวดท้อง
ใช่ มันกรดไหลย้อนมันต้องกินแล้วนอนมันถึงจะกรดไหลย้อน
อะไรมาหรือเปล่า
เออมึงกินอะไรหรือเปล่า
พอรู้นะว่ามี
And you're not here to get me จางและควัน คล้ายกันจนบางที อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างบอก ไว้ มองจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายในยามเช้า ถ้าเป็นวันฝัน จะ บ้านเรา เข้าในตาเรา คงจะทำให้ เธอเป็นยังไงฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออก จะไม่เข้าใจ ที่เธอเป็นฉันมองเขา และบางครั้งเธอเป็นเหมือนใคร ฉันนั้นจึงไม่มั่นใจ เพราะว่าฉันต้องเสี่ยงกับควัน ไรยังย้อนเข้ามา ทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ ฉัน ไม่ได้จริงๆขอบคุณที่มีความสุขกันได้ไหมครับ ไม่ต้องรัก ไม่ต้อง อย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่ ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอ
ก็เข้าใจ แต่บอกฉันเป็นคนเดียว ก็ชมกันสูงมากมายแต่ทำไมทำไมทำไมไม่รักกัน
ถึงสนามบินแล้ว จอดรถแล้ว ลืมอะไร
ผมลืมชุด
กลับบ้านไปเอาอีก ตกแวะเครื่องอ่ะ
แปรงดี แปรงทุกวัน แปรงเช้า แปรงเย็นหลังอาหาร อินแพคใช้ดีบอกต่อ นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องมิกมากเลยนะ ดีใจด้วยน้อง
คืออะไรอ่ะหันมานี่
คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรพี่น้ำ
ไม่เข้าใจอ่ะคืออะไรอ่ะโอ๊ยตายแล้ว
ส่วนเกินก็ได้ โอเคค่ะอย่างนี้
ขึ้นตรงไหนบอกเลย มา
มองจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างหมอกควัน
มองจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายในยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาอยากเข้าในตาเรา
คงจะทำให้เธอ
เป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก คงจะไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นจะมองเขา
และ
ก็ยังรักเธอยังมีอยู่ใช่ไหม
ในความฝัน
กันใช่ไหม
ใจเธอนั้น
ยังมีกันใช่ไหม
ตอนที่เธอเจอเขาและชื่นใจ พอทางไปในใจโหยหา เขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจเขาเป็นของคนอื่นคิดเอาไว้ข้าง ของที่เขายืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคืนให้เจ้าของ
เนี่ย ทำอะไรฮะทำอะไรฮะ
เป็นยังไงฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออก ไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน นั้นฉันไม่มั่นใจ เพราะฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ เธอเตรียมตัวและเตรียมใจ ซ่อนตัว
เลยเขาไม่มีแล้วเขาไม่มีเสวนา
เนี่ย
สุดท้ายเขามาฟัง
มือใครฮะ
นายกมาฟังเขาก็เรียกทุกคนกลับมาใหม่
มือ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 
แม่งนั่งพูดกลางสายฝน
ใช่